อัปเดตข่าววันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมนะครับ วันนี้มีข่าวในฝั่งของ ดับเบิลยู เอช โอ นะครับ องค์การอนามัยโลกเนี่ยเขาได้ออกประกาศภาวะฉุกเฉินนะเกี่ยวกับโรคฝีดาษเนาะ แล้วก็ฝั่งของ Bitcoin Cryptocurrency นะครับ รวมถึง Elon Musk เนี่ยที่เขาบอกว่าเขาจะกลับมาซื้อ Bitcoin ครั้งหนึ่งแน่นอน มีอะไรกันบ้างในคลิปนี้เรามาดูกันครับ สวัสดีครับ ผมก๊อฟลองทุนนะครับ ก่อนอื่นอยากขอเพื่อนกดไลค์กด Subscribe กับทางช่อง YouTube ลองทุนนิดนึงนะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเรา และตอนนี้นะครับเรามีฟังก์ชันของ Supporter แล้วก็ลองทุน Exclusive นะครับ เพื่อนๆที่อยากสนับสนุนเราและดูรายละเอียดความรู้กับเทคนิคทางด้าน Cryptocurrency เพิ่มเติม สามารถดูรายละเอียดในลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ และก่อนที่เริ่มมาที่ข่าวแรกนะครับ ผมอยากจะอัปเดตตลาดภาพรวมนะครับ ในฝั่งของ Bitcoin แล้วก็ Cryptocurrency ใน week นี้ให้กับเพื่อนดูนิดนึงนะครับ เพราะว่าในฝั่งของ Bitcoin เนี่ยเพิ่งปิดกราฟ week ไปนะครับ เมื่อช่วง เจ็ดโมงนะครับ แล้วก็ทำการ drop ลงมาเลยนะร่วงลงมาเลยนะ ประมาณเกือบเปอร์เซ็นต์หนึ่งเลยนะครับ ตอนนี้ในภาพ week ของ Bitcoin นะ ก็มีทรงที่ค่อนข้างโอเคนะ ค่อนข้างสวยนะครับ แต่ในภาพภาพ day หรือว่าภาพเล็กๆเนี่ยมีการ drop ลงมานะครับ ซึ่งตรงนี้ถ้าเกิด week เนี่ยมีการขึ้นไปแถวแถวแนวต้านเก่าของเขาเนี่ยที่เป็นเส้นค่าเฉลี่ยเนาะ ตรงนี้ก็จะมี สองหมื่นห้าพัน แล้วก็ สามหมื่นหนึ่งพัน นะครับ ที่มีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นไปต่อได้เนาะ ซึ่งตอนนี้ต้องรอดูก่อนว่าในภาพ day นะครับ ในภาพ day เนี่ยจะเอาอยู่ไหมในพวกแนวรับแนวต้านที่มีเกิดขึ้นอยู่ตอนนี้นะครับ ซึ่งมันก็จะไปกองอยู่แถวประมาณ สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย นะครับ ไม่รู้ว่าแถวนี้จะเอาอยู่หรือเปล่านะครับ คราวนี้ ในฝั่งของตัว altcoin อื่นๆนะไม่ว่าจะเป็น อี ที เอช นะครับ ก็มีการปรับตัวลงมาเหมือนกัน แต่ก็ไม่ได้เยอะเท่า Bitcoin นะ Bitcoin รู้สึกว่าน่าจะมีการ drop มากกว่านะครับถ้าเกิดเราดูในภาพที่มันขึ้นมาด้วยเนาะ เพราะว่า อี ที เอช เนี่ยมีการปรับตัวขึ้นมาตั้งแต่ แปดร้อย ดอลลาร์นะ ขึ้นมาที่ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ แต่ตอนนี้ Bitcoin นะดูเหมือน ไปน้อยกว่านั่นเองนะครับ ขึ้นมาจากพัน หมื่นเก้านะ ขึ้นมาที่ สองหมื่นสี่พัน นะครับ แล้วก็โดนตบลงมาที่ สองหมื่นสองพัน นะครับ ตอนนี้นะครับ ก็ต้องรอดูกันว่า ตัวเอาคอยต่างๆเนี่ยมันจะไหวไหมนะครับ เพราะว่าอย่างฝั่งของ เอ ดี เอ เนี่ยก็เพิ่งดิบเมื่อวานนะ ก็มีชาวเอาคอยของ เอ ดี เอ เนี่ยก็ มีเฮกันนิดนึงนะครับ ในตัวแท่งเขียวที่เกิดขึ้นนะครับสำหรับ เอ ดี เอ นะครับ คราวนี้ในฝั่งของ ดี เอ็กซ์ วาย นะ ดี เอ็กซ์ วาย มันอาการเป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับตัวค่าเงินดอลลาร์นะครับ เดี๋ยวขอเปิดให้เพื่อนดูนิดนึงนะ รู้สึกว่าจะอยู่ ด้านล่างเนาะ ด้านล่างนะครับ ดี เอ็กซ์ วาย หายไปละ โอเค อยู่ตรงนี้นะครับ ดี เอ็กซ์ วาย เนี่ยดูเหมือนจะมีการแช่ตัวของราคาเกิดขึ้นนะสำหรับ ดี เอ็กซ์ วาย ลงมาที่ หนึ่งร้อยหก นะครับ ตรงนี้ก็มันเป็นแนวรับด้วยแหละแถวๆนี้นะครับ ตัว หนึ่งร้อยห้า เนาะ หนึ่งร้อยห้า ที่มันมียอดเก่าอยู่นะครับ ก็ต้องรอดูว่าแถวนี้จะยืนอยู่แล้วก็จะกลับตัวได้ไหม ถ้าเกิด ดี เอ็กซ์ วาย กลับตัวเนี่ยก็จะส่งผลให้ฝั่งของคริปโตหรือว่าทางฝั่งของทรัพย์สินต่างๆนะครับ ทั่วโลกโดนโดนเทขายออกมาอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ต้องรอดูกันนะฮะ โอเค เดี๋ยวเรามาคุยกันที่ข่าวแรกดีกว่าว่าวันนี้มีอะไรคุยกันบ้างเนาะ ในฝั่งของ Finland นะครับ เขามีการเทขาย บิตคอยน์ ออกมาประมาณ สี่สิบเจ็ด ล้านนะครับ ตัวดอลลาร์เนาะ ซึ่งตัวจำนวนเงินตรงนี้ เขาจะเอาไป donate นะครับในฝั่งของยูเครนไปช่วย support ทางฝั่งของยูเครนกัน อันนี้ก็เป็นเรื่องสงครามนะครับที่ยังไม่จบสักทีเนาะแล้วก็ทาง Finland เนี่ยเขาก็ น่าจะมีการช่วยเหลือตรงนี้นะครับให้กับทางยูเครนนะครับคราวนี้ในฝั่งของ ดับเบิลยู เอช โอ เนี่ยหรือว่าองค์การอนามัยโลกนะครับเขาได้มีการประกาศเนาะประกาศ เขาเรียกว่าภาวะฉุกเฉินนะครับระดับสูงสุดเลยสำหรับตัวโรคฝีดาษลิงนะครับที่มีการแพร่ระบาดตอนนี้เนาะแล้วก็มันลามไปประมาณ เจ็ดสิบห้า ประเทศตอนนี้นะครับรวมทั้งหมดประมาณ หมื่นหกพัน รายนะครับที่ไทยที่มีข่าวเนี่ยก็จะมีอยู่หนึ่งคนใช่ไหมนะครับที่โผล่ขึ้นมาเนาะก็ต้องระมัดระวังกันด้วยนะซึ่งโรคนี้มันก็ยังไม่มีตัววัคซีนที่แบบจะมาป้องกันหรือว่ามียาที่จะรักษาได้นะครับโอเคคราวนี้ในฝั่งของ Cointelegraph เนี่ยก็มาวิเคราะห์เรื่องกราฟกันนิดนึงเนาะในช่วงจบ week นี้นะครับว่าในฝั่งของคริปโตเคอเรนซีแต่ละตัวเป็นไงกันบ้างเนาะก็ในฝั่ง Bitcoin เนี่ยถ้า Cointelegraph เนี่ยเขาบอกว่ามันน่าจะมีสัญญาณการยืนนะครับตัว resistance ตรงนี้ได้นะครับซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะยืนอยู่ไหมเนาะเพราะว่าทางฝั่ง เอ็ม เอ เนี่ยก็มีการตัดเกิดขึ้นนะแต่ตัวราคาเนี่ย drop ลงมานะครับอาการไม่ค่อยดีเลยนะครับสำหรับ Bitcoin ตอนนี้ก็รู้สึกว่าลงมาแตะแถวประมาณ สองหมื่นสองพัน นิดๆนะครับในฝั่งของภาพสี่ชั่วโมงเนี่ย มีการปรับตัวที่ ซิกแซกนะเป็นลักษณะของ downtrend zigzag นะครับที่เราเห็นอยู่นะฮะตอนนี้แล้วก็ ไม่รู้ว่า support แถวๆนี้จะเอาอยู่ไหมเนาะมันน่าจะลงมาแถวประมาณ สองหมื่นสองพันสี่ร้อย ได้เนาะซึ่งตอนนี้ drop ลงมาแล้วนะครับก็เป็น support ที่ ดูเหมือนดูเหมือนจะเอาอยู่แต่ไม่รู้ว่าจะเอาอยู่หรือเปล่านะครับ อี ที เอช นะครับ อี ที เอช มีการเบรกขึ้นมาเนาะแล้วก็ราคายังทรงๆอยู่ไม่มีการ drop ลงไปเยอะเท่าไหร่เนาะเพราะว่ามีสัญญาณ การเข้าไปซื้อกันเยอะนะสำหรับตัว The Merge นะครับที่จะมีการปรับนะครับหลังจากนี้เนาะในช่วงเดือนกันยานะครับ บี ซี เอส นะครับ บี ซี เอส เป็นเหรียญ เก่านะ เก่ามาระดับหนึ่งแล้วนะครับแล้วก็มีการปรับตัวขึ้นมาเนาะ ตัว เอ็ม เอ เนี่ยก็มีการตัดเกิดขึ้นละนะฮะแล้วก็ภาพสี่ชั่วโมงเนี่ยก็มีการเบรกเกิดขึ้นเหมือนกันนะครับซึ่งก็จะเป็นเอาคอยที่หลายๆคนเคยเทรดเคยเข้าไปลงทุนกันนะครับทางฝั่งของ เอ เอ็กซ์ เอส นะหรือว่า Axie นะ Axie Infinity นะครับก็มีการยืนของราคาเนาะวันนี้ทางฝั่ง Cointelegraph เขาก็มาฝากกันนะครับก็ลองเอาไปดูกันได้นะครับในภาพเล็กๆเนี่ยขึ้นมาค่อนข้างเยอะละนะครับก็เป็นเหรียญที่เพื่อนๆใช้เทรดในการเล่นเกมกันนะครับก็เป็นคอเกมที่เขาเข้าไปลงทุนกันด้วยนะฮะ อี โอ เอส นะครับ อี โอ เอส เนี่ยมีการยืนของราคาเหมือนกันนะครับ เอ็ม เอ ก็เพิ่งตัดเหมือนกันนะครับแล้วก็ในฝั่งของสี่ชั่วโมงก็ทรงสวยค่อนข้างสวยเลยนะครับวันนี้ก็เอามาฝากกันประมาณนี้เนาะสำหรับตัว เหรียญต่างๆนะครับของฝั่งของ Cointelegraph นะฮะคราวนี้มีเรื่องที่จะคุยกับเพื่อนในเรื่องในฝั่งของ The Merge นะ The Merge เนี่ยตอนนี้เขากำลังจะมีการปรับเปลี่ยนใช่ไหมในในฝั่งของ Proof of เอ่อ Proof of Work มาเป็น Proof of Stake นะครับซึ่ง consensus ตรงนี้ก็มีคนออกมาพูดนะเป็นฝั่งของ researcher หรือว่าเป็นคนนักวิจัยต่างๆเขาบอกว่า Ethereum เนี่ยจะเข้ามา take over ในฝั่งของ Bitcoin ได้ก็คือเหมือนตลาดเนี่ยน่าจะมีการปรับตัวได้ใหญ่กว่านะครับใหญ่กว่าฝั่งของ Bitcoin ได้นะซึ่งตรงนี้ก็เป็นสัญญาณที่ค่อนข้างดีเลยนะถ้ามันเกิดขึ้นจริงๆนะ <laughs> แต่จริงๆเนี่ย Bitcoiner ก็จะไม่ค่อยชอบนะซึ่งตัวผมเองก็สะสม Bitcoin เหมือนกันก็ไม่ค่อยได้สนใจพวก Altcoin หรือ Ethereum เท่าไหร่นะครับคราวนี้ในฝั่งของเอลซัลวาดอร์เนี่ยเอลซัลวาดอร์ก็มีข่าวนะว่าเขาเนี่ยกำลังจะ เขามีตัว ตัวบอหรือพันธบัตรนะในฝั่งเอลซัลวาดอร์อยู่แต่ก็ Morgan Stanley เนี่ยเขาประกาศนะที่จะเข้าไปซื้อนะครับตัวบอนของฝั่งของเอลซัลวาดอร์นะครับซึ่งเขาบอกว่าตรงนี้มันน่าจะเป็นจุด bottom ได้ละนะครับซึ่งเอลซัลวาดอร์เนี่ยก็ได้มีการถือบิตคอยน์อยู่ค่อนข้างเยอะเลยนะครับนั่นหมายความว่าเขากำลังบ่งบอกถึงสัญญาณ การกลับตัวของตัว Bitcoin หรือเปล่านะครับทางฝั่งของ Morgan Stanley ก็ต้องรอดูกันนะครับคราวนี้มาดูของฝั่งอีลอน มัสก์กันบ้างนะอีลอน มัสก์เนี่ยเขาก็ได้มีการทำการขายเนาะอาจจะบอกเป็น Tesla ก็ได้ Tesla เนี่ยมีการทำทำการขายตัว Bitcoin นะออกมาประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของการถือทั้งหมดนะครับซึ่งตรงนี้ไซส์มันก็อยู่ที่ประมาณ เก้าสิบ เก้า เก้าร้อยสามสิบหก ล้านนะครับดอลลาร์นะซึ่งการขายเนี้ยอีลอน มัสก์เขาก็บอกว่าเขาเนี่ย promise เลยนะว่าจะกลับไปซื้อ Bitcoin อีกนะครับสำหรับ Tesla เนาะนะครับอาจจะต้องรอดูว่าตอนนี้อาจจะมีเรื่อง flow cash flow นะครับที่จะต้องใช้หรือเปล่าก็เลยจะต้องทำการขายออกมาก่อนนะครับอันนี้ก็เป็นข่าวเนาะที่เรามาฝากมาแชร์กันเพื่อนในวันนี้นะครับก็หวังเป็นประโยชน์นะครับ แล้วสรุปข่าวในวันนี้นะครับก็มีข่าวในฝั่งของ ดับเบิลยู เอช โอ นะครับที่เขามาประกาศภาวะฉุกเฉินนะเกี่ยวกับโรคฝีดาษลิงนะครับก็ถ้าเกิดมันเกิดขึ้นจริงนะในบ้านเรานะครับก็อาจจะมีผลกระทบต่อเศรษฐกิจอีกครั้งหนึ่งนะครับคล้ายๆกับโควิดเลยนะก็ค่อนข้างน่ากลัวระดับหนึ่งเลยนะก็เพื่อนๆก็ต้องระมัดระวังกันด้วยนะครับแล้วก็ในฝั่งของ Bitcoin Cryptocurrency นะครับที่มีเรื่องของ Technical นะครับมาฝากเพื่อนๆแล้วก็ฝั่งของตัว Elon Musk นะครับที่เขาบอกว่าจะเอา Tesla เนี่ยกลับมาซื้อ Bitcoin ครั้งหนึ่งนะครับถ้าใครที่ชอบคลิปของเรานะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับทางช่อง YouTube ลองทุนด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดเนื้อหาในฝั่ง Cryptocurrency และก็ฝั่งของ Traditional Market วันนี้ผมก๊อฟขอตัวลาเพื่อนไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ